พี่เอกครับ ในอันนี้พูดถึงในกรณีฉุกเฉินนะ
ครับ
เครื่องบินของเราเนี่ยทั้งกริพเพนและ F16 เนี่ยนะฮะสมมุติว่าเราปฏิบัติภารกิจ และเกิดความขัดข้องหรือเกิดมีโดนยิงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะสำหรับนักบินแล้วเนี่ยเขามีวิธีการเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองจากเหตุฉุกเฉินอย่างไรครับ
มันก็มีคู่มือในการปฏิบัติอยู่แล้ว
ครับ
เรามี procedure ของเราอยู่แล้วว่าตอนที่จะไปเนี่ยเราจะมีการ brief อย่างละเอียดว่าถ้ากรณีที่ เรา
ครับ
ต้องสละเครื่อง
ครับ
แล้วลง
ครับ
ในดินแดนของข้าศึก
ครับ
เราจะต้องทำยังไง 1 2 3 4 เพื่อที่พาตัวเองให้ไปถึงเป็น
อืม
rendezvous point หรือเป็นจุดนัดหมายที่
อืม
จะมีหน่วยของเราเนี่ย
ครับ
เข้าไปช่วยเหลือเราก็จะเข้าถึงตัวนักบินให้เร็วที่สุดแล้วก็พากลับบ้าน
อ๋ออันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่นักบินก่อนขึ้นบินเนี่ยจะต้องรู้อยู่แล้ว
ครับ
ว่าถ้าเกิดสละเครื่องนักบินก็สามารถโดยเทคโนโลยีของเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็สามารถดีดตัวออกมา
ดีดตัวออกมาได้ฮะ
แล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดหลังจากที่
ครับ
ล่มลงถึงพื้นแล้วผมยกตัวอย่างเช่นสมมติผมเป็นนักบินเนี่ยผมรู้ละเดี๋ยวผมจะต้องบินไปทางนี้ไปทำลายเป้าหมายตรงนี้สมมตินะฮะเราก็จะอยู่ในบริเวณนี้เพราะฉะนั้นสมมติเกิดเหตุฉุกเฉินจะอยู่ในบริเวณนี้ก็ต้องมีจุดนัดหมายว่า
ถึง ครับ ในแต่ละภารกิจเนี่ยเราจะต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้านักบินลงมาแล้วเนี่ย
ครับ
จะต้องไปทางทิศทางไหน
ครับ
ระยะทางเท่าไหร่
ครับ
หรือเราอาจจะมี point ที่กำหนดไว้อันเนี้ยก็แต่ละภารกิจแต่อะไรก็อาจจะแตกต่างกันขึ้นไปเส้นทางที่เราจะบินเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่าถ้าเราต้องสละบอจุดนี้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 เราจะต้องไปตรงไหนแล้วมันก็คือเป็นเหมือน
ครับ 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 ครับ
point A point B point C อะไรลักษณะเนี้ยเราจะวางแผนอย่างละเอียดไว้
ครับ ครับ ครับ
นะครับว่าเวลาที่ตกบวกไปอีกกี่ชั่วโมงบวกไปอีกกี่นาที
ครับ
ว่าเราจะไปที่จุดนี้จุดนี้โดยเราจะต้องนัดหมายกับทีมที่จะเข้าไป
อืมนะครับ
ซึ่งอันนี้เป็นหลักการที่ทั่วโลกก็ทำนะครับ
สากล
สากล
นะครับ
สำหรับการปฏิบัติแต่ละภารกิจแต่ละสถานการณ์ก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
เราให้ความสำคัญกับการที่เข้าไปช่วยนักบินกลับมามากพอๆกับการปฏิบัติภารกิจที่
ทำลายเป้าหมาย
ให้น้องไปทำเพราะฉะนั้นการปฏิบัติทางอากาศเนี่ยก่อนที่เครื่องบินจะขึ้นทุกหน่วยเนี่ย
อืม
พร้อมเหมือนกันหมดทีมที่จะเข้าไปเอาตัวนักบินกลับมาเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าหน่วย SAR
ครับ
Search and Rescue เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยแป๊บเดียวเขาถึงละ
ทันที
เข้าถึงตัว
ทันที อืม
เข้าถึงจุดโดยที่ข้อมูลที่ส่งผ่านกันมาในทุกๆแพลตฟอร์มหรือทุกๆนั่นน่ะจะส่งไปยังชุดนี้
ครับ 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 ครับ
เข้าไปถึงตัวนักบินแล้วก็รีบพาออกมาให้เร็วที่สุดถ้ามันลึกมากแล้วมันไม่สามารถเข้าได้เราก็จะมีอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ที่เป็นคนของเราเนี่ยเข้าไป
ครับ
ชาร์จแล้วก็
ครับ
พาออก
อืม
ในทีมนี้ก็มีแต่
ครับ
พระการอยู่บนเครื่องทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นนักบินทุกคนก็จะมีความอุ่นใจว่าเราก็มีทีมที่เตรียม
ครับ
standby ไว้
ชุดนี้ที่พี่บอกว่ามือพระกาฬทั้งนั้นเลย
ใช่
ก็เป็นน้องๆกองทัพอากาศทั้งนั้น
ทั้งนั้นครับเป็น
ที่ฝึกมา
ถูกฝึกมาด้วยเรื่องนี้โดยเฉพาะ
เพื่อ rescue ครับ
ก็เป็นขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อ
เกิดเหตุฉุกเฉิน
behind the enemy line พวกนี้จะเป็นกลุ่มของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ถ้าเป็นเปรียบเหมือนทบฐานบกก็จะเป็นรบพิเศษ
ครับถ้าเป็นทางฝั่งทรก็เป็นหน่วยซิล
เหมือน หน่วยซีลเหมือนกันของทอเป็นหน่วยของคอมมานโดของกองทัพอากาศทำเป็นทุกอย่าง
อะไรอย่างนั้น ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปฐมพยาบาลเบื้องต้นรักษา จนกระทั่งเอากลับมา
โอ้โหน่าสนใจนะพี่นะโอ้คอมมานโด
คอมมานโด
ของกองทัพอากาศ
ครับไม่อยากใช้เขาเลยแต่เขาก็จะต้อง
ครับ
standby อยู่ในพื้นที่พร้อม
ต้องพร้อม เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็พร้อมอยู่ตลอดเวลา
ทุกคนทำงานตามหน้าที่ของตัวเอง
ครับพี่เอกครับในช่วงชีวิตของการบิน มาที่เป็นนักบินมาเนี่ยนะครับ สงครามเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกไหมครับ
ของพี่เองก็อาจจะมีการปฏิบัติที่มันไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบแต่มีการปฏิบัติทางทหารเนี่ยมันเคยมีฮะ
ครับ ครับ อยู่เรื่อยๆ
อยู่เรื่อยๆแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบนี้
นะครับ ครับ
ไอ้แบบนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
เต็มรูปแบบ
ของกองทัพอากาศเต็มรูปแบบซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันทั้ง3เหล่าทัพ
ครับ
ที่มีประสิทธิภาพและก็ประสบผลสำเร็จในโลกเนี่ยหายากนะครับ
ครับ
ที่3เหล่าทัพจะทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนะ
เหรอพี่อันนี้ถือเป็น
เขาทำร่วมกันไม่ค่อยได้หรอกทัพบกเขาก็จะมี mindset ของเขาแบบหนึ่ง
ครับ
กองทัพเรือก็จะมีวิธีคิดของเขาแบบหนึ่งกองทัพอากาศก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาต่างคนต่างรบ
ครับ ครับ
การที่มา รบร่วมเนี่ยในอุดมคติเนี่ยครั้งเนี้ยเห็นเลยว่าเราสามารถทำงานร่วมกับกองทัพบกและกองทัพเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เหรอโอ้ที่ผมเห็นตามข่าวที่พูดกันนะผมไม่นึกว่าจะเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะหยิบยก
เรื่องใหญ่ การทำงานร่วมกันในเรื่องใหญ่
ผมก็นึกว่า เป็นคำพูดที่แบบเขาก็กล่าวชื่นชมด้วยความแบบกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศรบร่วมกันได้อย่างประสบความสำเร็จนะเหมาะสมแล้วก็ มีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจว่าก็เป็นคำชื่นชมปกติแต่จริงๆนี่ไม่ปกตินะ
ไม่ปกตินี่มัน
แล้วก็เป็นประวัติการถูกไหมฮะ
ผมว่ามันเป็นกองทัพแรกในโลกเลยนะ
โอ้
ผมกล้าพูดว่านี่คือกองทัพแรกในโลก
ครับ ครับ ครับ
ที่ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพใน3เหล่าทัพ
พูดได้อย่างนั้นเลย
ผมกล้าพูด
โอ้แสดงว่าที่เราเห็นครับ
ข้อแรก เรามีโรงเรียนเตรียมทหาร
ครับ
ผบ.ทบ.
ครับ
เสทบ.
ครับ
เจ้ากรมข่าวผบ.นย.เพื่อนผมทั้งนั้น
ครับ เป็นเพื่อนกันตอนอยู่เตรียมทหาร
เพื่อนกันอยู่เตรียมทหารสนิทสนมกันมากอดคอกันมา
ครับ ครับ
ทุกวันนี้จะทำอะไรยกหูเฮ้ยมึงเอาให้นี่ให้กูหน่อยได้เดี๋ยวกูจัดให้
ครับ
แต่ว่า มหาอำนาจชาติเขาไม่ใช่เพื่อนกันเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
ครับ อืม
ฐานบกเขาก็ฐานบก
ครับ
อากาศก็ฐานอากาศเขาก็รู้จักกัน
เออสูตรนี้ดี
แต่เราเนี่ยเขาอยู่ทบเขาเป็นผบ.ทบ.
ครับ ครับ
แต่เขาเป็นเพื่อนผม
ครับ
ผบ.นย.เขาอยู่ทล.เขาเป็นผู้บัญชาการนาวิกโยธิน
ครับ
แต่เขาเป็นเพื่อนผม
เออ
เพราะฉะนั้นการทำงาน ภายใต้สิ่งต่างๆที่มันก็อย่างที่บอกนะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพียง
ครับ
4-5 วันมันเกิดมาเป็นระยะเวลาผมกับเขาสนิทกันมา
ครับ
30-40 ปีเพราะฉะนั้นการคุยกันน่ะมันไม่มีอะไรยากเลยยกหูขอให้ไม่ให้ได้ไม่ได้ก็บอกเฮ้ย
ครับ ครับ
รอเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
ครับ
ได้ขออนุอันนี้มันเข้าใจกันเลย
อืม
นี่คือที่มาของเรียนเตรียมทหารของเรา
ครับ
ประเทศเรา
ซึ่งที่อื่นไม่มีแบบนี้โอ้ดีจังเลยนี่ผมยิ่งภูมิใจเข้าไปอีกนะเนี่ยยิ่งประทับใจเข้าไปอีกว่าเฮ้ยจริงๆไอ้รูปแบบของการเรียนการสอนหรือว่าหลักสูตรในเรื่องของการทหารอะไรต่างๆนี้เราก็เหมือนกับเอามาจากต่างชาติเนาะแต่เรามีโรงเรียนเตรียมทหารที่ทุกเหล่าทัพในครั้งแรกเนี่ยทุกคนต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน
ไม่มี ใช่ฮะ ใช่ฮะ
สุดท้ายก็อ่ะแยกเหล่า
แยกย้ายกันไป แต่เขาเพื่อนผม เราเป็นเพื่อนกัน
พี่เอกคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็น สิ่งสำคัญที่ทำให้การรบร่วมกันครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยนะ
ใช่ครับ
การที่เราเป็นนักเรียนเตรียมทหารร่วมกันมา
ใช่
พี่น้องกันทั้งนั้น
พี่น้องเพื่อนพี่ครับ ช่วยผมด้วยครับ
ครับ
ผมไปเลย
ครับ
พี่ครับขอตรงนี้ครับ
ครับ
ไปเลย
ทัพเรือขอมาบอกให้ช่วยไปดูตรงนี้หน่อย
ไปเลย
ก็ไปเลย
ไปเลย
ทางเรามีขอเขาบ้างไหมฮะช่วยผมตรงนี้หน่อยเดี๋ยวผมจะไปอย่างนี้อย่างนี้
ได้มี เหมือนกันหมดเราก็ช่วยกันทำ
ครับ
คือแต่ที่อื่นเขาไม่ใช่เพื่อนกันนะสหรัฐอเมริกาที่รบประสบความสำเร็จลองให้รบร่วมกันดิ
ครับ
ทำไม่ได้หรอก
ไม่แน่นะ
เอาผมกล้าพูดทำไม่ได้หรอกและฐานบกก็คือฐานบก เขาถึงได้มีฐานเรือเขาถึงได้มีอากาศนาวีมีเครื่องบินมีเรือบรรทุกเครื่องบินมีเครื่องบินของเขาเอง
ในหน่วยของเขา
เพราะเขาอาจจะขอกันไม่ได้เหมือนเราอะแต่เราเนี่ยไม่ต้องมีหรอกเดี๋ยวเราไปให้ไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวจัดให้
เราเพื่อนกัน
เราเพื่อนกัน
กล้าพูดว่านี่คือ
นี่คือการปฏิบัติการเดียวในโลกเนี้ยที่การปฏิบัติร่วม3เหล่าทัพเนี่ย
ครับ ครับ
ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เกิดผลสัมฤทธิ์
ครับ
มากที่สุด
อันนี้เป็นการบอกประชาชนได้อย่างเต็มภาคภูมินะ
ครับ
ว่านี่คือครั้งหนึ่งที่รบร่วมกันและประสบความสำเร็จมากที่สุดนะเป็นประวัติศาสตร์นะถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ